Everyone is watching, but I still feel so alone,
ผิวมันมีความฉ่ำลองแล้วชอบเลยไฮไลท์แบบนักข่าอะนึกออกปะอยู่ดีๆจมูกเราก็เล็กลงแบบไม่มี
alone, alone.
เหตุผลนะสีมันมี
And I've been
ความแบบลูกคุณหนูอะคนดีคน
waiting on a miracle, but
เดิมรักเขาเหมือน
by the time it comes, I'll probably be stoned or on my phone.
เดิม
Oh no.
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับแลนติสนะคะ วันนี้เดี๋ยวติสก็จะมาแต่งหน้าลุคนี้นะคะ เป็น everyday look ที่เราแต่งบ่อยที่สุดในปีนี้ ด้วยเครื่องสำอางที่ชอบที่สุดในครึ่งปีแรกนี้ค่ะ ต้องบอกว่าปีนี้เราไม่ค่อยได้ซื้อเครื่องสำอางใหม่เยอะเท่าไหร่ที่รีวิวในวันนี้ก็เลยอาจจะไม่ได้มีเยอะมาก เราก็เลยมาทำเป็นรีวิวแบบกรุบกริบแล้วกันเนาะแล้วก็เหมือนมาอัปเดต everyday look ที่แต่งช่วงนี้ด้วยนะคะสำหรับคนตาชั้นเดียว โอเค ถ้าอยากรู้ว่าลุคนี้แต่งยังไงเราใช้เครื่องสำอางอะไรบ้างนะคะ ก็ไปดูกันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ งานผิวสำหรับ primer ปีนี้นะคะ เรายกให้ Banila Co ตัวนี้ค่ะติสไปอีเวนต์หนึ่งมา แล้วก็มีโอกาสได้ลอง tester ของเขานะคะ แล้วก็ชอบมากๆเลยทุกคนมันเป็น primer ที่แบบ ลงแล้ว มันเป็น primer ที่แบบลงแล้วมันช่วยให้ผิวเนียนละเอียดมากทุกคนเหมือนเกลี่ยรองพื้นอะไรได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าสมมติว่า tester หมดอะจะไปสั่งไซส์จริงมา เดี๋ยวแปะรูปขวดจริงไว้ให้เนาะเผื่อใครสนใจ พอหลังจากลงเสร็จอะผิวมันมีความฉ่ำอิ่มน้ำมาก ตอนก่อนจะมารีวิวอะก็คือม้วนผมจะมาถ่ายคลิปนั่นแหละ แล้วทำที่ม้วนผมตกใส่คอ <laughs> ดูดิรองพื้นที่ชอบที่สุดนะคะสำหรับปีนี้ก็ยัง เป็นตัวเดิมๆอะคิดว่าทุกคนเบื่อแล้วอะ Etude นะคะ Serum Foundation แล้วก็ Laneige Neo Cushion นะคะ เป็น Finish Glow ทั้งคู่เลย คือถ้าใครตามกันมานานๆ แล้วก็ดู Favorite ของติดมาทุกปีนะคะ ปกติรองพื้นที่เราให้ติด Favorite จะเป็นเนื้อ matte แต่ว่าพอผ่านไป 4-5 ปีอะทุกคนเหมือนอายุเราเยอะขึ้นแล้วผิวมันเริ่มเปลี่ยน กลายเป็นว่าตอนนี้ผิวติดจะใช้รองพื้นที่เป็นเนื้อ matte ไม่ได้เลย crack ใต้ตา crack ตามหน้าไปกองรูขุมขนหมดเลยทุกคนก็เลยต้องใช้แบบ glow แทนที่ชอบที่สุดตอนนี้จะเป็น 2 ตัวนี้นะคะ จริงๆแล้วอะติสเคยทำคลิปรีวิว Laneige Neo Cushion ตัวนี้ไปแล้วนะคะ ปีนั้นอะไม่ได้ให้น้องติด favorite เพราะว่าใช้แล้วมีสิวผดขึ้นทุกคนแล้วตอนนั้นติสเข้าใจว่าตัวเองแพ้ แต่อยู่ดีๆเราลองกลับมาใช้อีกทีก็เอ้า ไม่แพ้สรุปเหมือนแบบน่าจะแพ้สกินแคร์ตัวอื่นที่ลองใช้ในช่วงเวลาเดียวกับที่เริ่มลองตัวนี้นะคะ ก็เลยกลายว่าตัวนี้อะไม่แพ้แล้ว ก็เลยให้น้องติด favorite ไปเพราะว่าเวลามีถ่ายงานเวลามีออกงานอะไรเงี้ยทุกคนมันให้ finish ผิวที่แบบ สวยมาก ผิวมันดูเป็นธรรมชาติ glow แล้วก็ดูไม่หนักหน้าเลยนะคะ อันนี้จะใช้เบอร์ 23N นะคะทุกคน พอลงแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ คือมันมีความเป็นผิวมากทุกคน เนี่ยให้ดูเลยนะว่าเรามีสีชมพู 2 ตลับนะคะ มี 13N กับ 25N แล้วก็มีตัวสูตร matte ด้วยนะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าตั้งแต่ผิวเราเปลี่ยนอะเราใช้รองพื้น matte อะไรก็ไม่รอดเลยทุกคน การปกปิดเขาก็จะปกปิดแบบปานกลางนะคะ เป็น feel ธรรมชาติไม่ได้ปิดแน่นตึกมากนะคะ แล้วก็มีความสบายผิว ส่วน Etude นะคะที่วันนี้ไม่ได้ลองให้ดูเพราะว่าเราซื้อเบอร์ที่เข้มกว่าผิวตัวเองมานะคะตอนนั้นติซื้อรองพื้นผิดเบอร์บ่อยก็เลยซื้อตัวนี้เป็นสีที่เข้มกว่าผิวนะคะเพื่อเอามาผสมกับตัวอื่นเนื้อมันจะมีความแบบ เหลวมากทุกคนเกลี่ยง่ายแล้วก็ สบายผิวมากๆเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ให้ finish ที่สวยเหมือนกันอันนี้ก็เห็นว่าพี่ๆช่างแต่งหน้าเจ้าสาวอะไรเงี้ยจะใช้ตัวนี้เยอะจริงๆขวดเนี้ยมันเป็นรุ่นเก่าแล้วนะคะเขามีรุ่นใหม่ออกมาเนาะก็เดี๋ยวคิดว่าถ้าตัวนี้หมดอ่ะก็จะไปซื้อที่เป็นรุ่นใหม่หลังจากตอนนี้เป็นต้นไปอาจจะรู้สึกว่าเสียงแปลกนิดนึงนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ลืมอัดเสียงโอเคต่อไปก็คอนซีลเลอร์ที่ใช้แล้วชอบในปีนี้นะคะอันนี้บอกเลยว่าเพิ่งมีโอกาสได้ไปอีเวนต์เปิดตัวของเขามาเมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้แล้วก็ลองแล้วชอบเลยก็เลยมาเป็นแบบมามืดในโค้งสุดท้ายเลยนะคะคือ It Cosmetics Bye Bye Dark Spot Concealer ตัวนี้ค่ะอันนี้คือเป็นคอนซีลเลอร์ที่แบบใช้แล้วไม่ crack ใต้ตาเลยทุกคนเนื้อดีมากคือ applicator เขาจะเป็นแบบกลมๆแบบนี้นะคะแล้วก็กิมมิคอีกอย่างของเขาที่ชอบอะก็คือเขามีแปรงมาให้ในตัวเลยนะคะนี่ก็คือเหมือนลงแล้วก็ใช้แปรงของเขาเกลี่ยได้เลยแล้วแปรงของเขาถ้าเกลี่ยดีๆอ่ะไม่ค่อยเป็นเส้นเลยนะคะทุกคนแล้วแปรงมีความแบบแน่นมากเดี๋ยวมาลองใช้ให้ดูที่ชอบใช้ตรงใต้ตาแล้วก็พวกรอยสิวนะคะรอยดำรอยแดงจากสิวอะไรเงี้ยปิดเล็กๆน้อยๆแต่ต้องบอกว่าตัวเนี้ยเหมือนการปกปิดเขาจะเป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติอะทุกคนไม่ได้แน่นตึบมากอ่ะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวใช้แปรงของเขาเกลี่ยให้ดูอันนี้คือใช้นิ้วเกลี่ยก็คือเกลี่ยง่ายมากทุกคนคือเนื้อคอนซีลเลอร์มันมีความลื่นมากๆเนี่ยค่ะก็จะค่อยๆ tap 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 เนี่ยเห็นปะใต้ตาคือดูสว่างขึ้นมาเลยแปรงที่เขาให้มาไม่ได้ไก่กาเลยนะทุกคนคือดีเลยแหละถ้าใช้นิ้วกดๆอ่ะมันก็จะมีความตึบกว่า ต่อไปแป้งที่ติด favorite ของครึ่งปีแรกนี้นะคะก็ยกให้ Laneige ตัวนี้เลยค่ะทุกคนแพ็กเกจอะเหมือน cushion ทุกอย่างเลยแต่ว่า เขาจะมีเป็นพัฟนุ่มๆแบบนี้แทนนะคะพัฟคือแบบขออภัยในความเละด้วยเพราะว่าอันเนี้ยใช้จริงพัฟมันนุ่มมากทุกคนเวลาพกไปเติมระหว่างวันอะคือเซ็ตง่ายมากเนี่ยเปิดมามันจะเป็นแบบมีแป้งอยู่ข้างในแล้วเขาจะมีเหมือนพลาสติกกันอีกชั้นหนึ่งนะคะทุกคนเวลาใช้ก็คือแค่เอาพัฟอะกดลงไปอ่ะกดเยอะไปหน่อย <laughs> กดลงไปแบบนี้นะคะ แป้งมันก็จะติดพัฟมาแบบนี้ค่ะคือมันพกไปเติมระหว่างวันสะดวกมากทุกคนเวลาใส่ในกระเป๋าใส่อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวว่าจะหกเนื้อแป้งเขาก็คุมมันดีมากเลยทุกคน set makeup อยู่แบบทนเลยนะคะชอบมากเขียนคิ้วนะคะคิ้วก็ยังให้อันเดิมเพราะว่าใช้อยู่อันเดียวในตอนนี้นะ Kate Designing Eyebrow ตัวนี้ก่อนนะคะอันนี้ใช้เป็นสี EX4 It Pan ไปแล้วนะคะไม่มีอะไรมากสำหรับตัวนี้ก็คือเป็น feel แบบธรรมชาติแต่ตอนนี้หาแปรงไม่เจอ แต่ว่าข้อเสียของแบบฝุ่นอ่ะก็คือเจอฝนอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยทนมีหลุดเหมือนกัน ต่อไปงานตานะคะ ตัวแรกที่ขอแบบคือจริงๆมันเป็น limited อะทุกคนแต่ว่าขอแบบนิดนึงละกันก็คือตัวนี้นะคะ The Face Shop Limited Edition กับ Futa ตอนนั้นที่เคยเมาให้ฟังไปว่าแบบกดมาทันนะคะ มันจะเป็นชมพู cool tone ที่ติดเทาหน่อยอะทุกคนสีมันน่ารักมากแล้ว glitter คือแบบ จึ้งเดี๋ยวลงให้ดู ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมอะแต่ของจริงคือวิบวับวิบวับแบบติดใจเพราะว่า glitter ของเขาเลย คือมันจะเป็น base ชมพู แล้วก็จะมีเม็ดเม็ด glitter ที่เป็นสีม่วง สีฟ้านิดๆนะคะ feel ยูนิคอร์นมากแกสวย คือเตี้ยเป็นคนแบบไม่ได้ขาวมากนะคะ ก็จะใช้สีที่อ่อนสุดใน pan ของเขานะคะ ผสมกับสีกลางอันนี้ ใช้สีชมพูนี้นะคะ เยอะหน่อยแล้วก็แตะ สีกลางนิดเดียวลงที่ใต้ตานะคะ คือใต้ตาติดสีติดค่อนข้างง่าย เหมือนไม่ว่าจะลงสีอะไรอ่ะ มันจะดูเข้มกว่าเปลือกตาบนนะคะ ก็เลยจะลงสีขอบตาล่างอ่ะ เบาแล้วก็อ่อนกว่าหน่อย ใช้สีชมพูกับน้ำตาลผสมกัน ลงให้ชิดโคนขนตา ทุกคนคิดถึงคลิปสอนแต่งหน้าตาชั้นเดียวกันไหมอ่ะอยากให้กลับมาทำไหม คือช่วงเนี้ยงานยุ่งมากทุกคน แล้วก็แอบมีความแบบ ก็ท้อนิดนึงอะ <laughs> เหมือนแบบว่าเราทำคลิปไปก็ไม่ค่อยมีคนดู ช่วงนี้ก็เลยเหมือนแบบเบรกไปนะคะสำหรับการทำคลิปแต่งหน้า ปิดท้ายด้วย glitter ของเขาแต่ก็จะใช้แปรงตัวเดิมเลย แล้วก็ลงที่ขอบตาล่างนะคะ ช่วงหัวตาถึงกลางตา แล้วก็เอาที่เหลือมาลงตรงหัวตานิดนึง เสร็จแล้วก็จะใช้นิ้วแตะ glitter ของเขาแล้วก็ลงที่กลางตาเลย งานอายแชโดว์ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็น palette limited ก็เลยมีอีกตัวหนึ่งมาให้ละกัน เป็นของ Peripera นะคะ Shall We Cherry นะคะ สีมันจะเป็นแบบชมพูที่มีความตุ่นตุ่นม่วงม่วงๆโทนสีเขาอะมีค่อนข้างหลากหลายมากเลยทุกคนที่รู้สึกว่าเหมือนซื้อมาอันเดียวเราได้แบบครบเลยอะคือมันมีสีที่สามารถใช้เป็นแบบ contour ได้ มีสีที่ลงเป็นแก้มได้ ตาก็สามารถแต่งได้ตั้งแต่ลุคเบาๆนะคะ everyday ไปจนถึงออกงานได้เลย เป็นสีม่วงอมชมพูที่แบบน่ารักแล้วก็ใช้ง่ายนะคะสำหรับอายไลเนอร์นะคะ ก็ยังให้เป็น คนดีคนเดิม รักเขาเหมือนเดิม Cosluxe ค่ะ Wanderlust Eyeliner แต่ในคลิปนี้จะขออนุญาตใช้ อายไลเนอร์ตัวอื่นแต่งเพราะว่าอะไร เพราะว่า จะหมดแล้วจ้า สีอายไลเนอร์มันเข้มมากทุกคน แล้วก็มันติดทนมากๆ เนื้อลื่นเขียนง่าย เราติจะเป็นคนที่หนังตามันมากๆ คือถ้าอายไลเนอร์หรือมาสคาร่าไม่ทนพอก็จะใช้แล้วไม่ถึงครึ่งวันก็หลุดหมดแล้วหรือว่าแพนด้าแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัวที่ทนหนังตาเราได้ ที่ดัดขนตาก็จะยังเป็นคนดีคนเดิมตลอดไป Gino McCray นะคะ เราเป็นคนตาเล็กแล้วก็ตาโค้งค่อนข้างเยอะนะคะ Gino McCray เขาจะมีความโค้งลึกค่อนข้างเยอะ ซึ่งมันเข้ากับรูปตาเราได้พอดี ตอนนี้อีกตัวที่อยากลองคือของ Shu Uemura นะคะ เพราะว่ามีคนบอกเยอะเหมือนกันว่าแบบใช้ดีเหมาะกับคนที่หาที่ดัดขนตายาก เดี๋ยวไว้ไปลองก่อน ต่อไปนะคะมาสคาร่าเราให้เป็น Can Make Quick Lash Curler มันติดทนมากๆเลยทุกคน คือติ๊กเป็นคนหนังตามันมาก ถ้ามาสคาร่ายี่ห้อไหนไม่ติดทนพอก็คือเอาชั้นตาเราไม่อยู่ อย่าง Kiss Me Heroine Make อะยังเอาตาติดไม่อยู่เลยทุกคน หัวแปรงมันเป็นหวีแบบเนี้ยทุกคน เวลาปัดแล้วมันไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ ต่อไป blush ที่ชอบนะคะ ปีนี้มันก็จะมีตัวเดิมๆ ที่พูดถึงแบบแทบทุกปีเลยก็จะเป็น 2 ตัวนี้นะคะ Innisfree My Blusher ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเลิกผลิตไปหรือยังนะทุกคน แล้วก็มี Clinique Cheek Pop เบอร์ 08 นะคะ สี Melon Pop สีมันจะเป็นชมพูประมาณนี้นะคะ ของ Clinique ก็จะเป็นส้มใสๆปัดแล้วเป็นธรรมชาติมากๆ แล้วก็ 2 ตัวใหม่ที่จะให้ในปีนี้นะคะ ก็จะมี The Face Shop ที่เป็น Limited อีกแล้วนะคะ แล้วก็มีของ Eglips ซึ่งตัวเนี้ยน่าเสียดายมากเลยที่แบรนด์เขาเพิ่งปิดตัวไปนะคะ เป็นตัวที่ติใช้แล้วชอบมากๆ คือนานๆทีมันจะเจอแบบ blush ที่เป็นสีม่วงที่เราใช้แล้วรอดอะทุกคน แต่ว่าถ้าใครชอบตัวนี้นะคะ แนะนำเป็น Clinique สี Pansy Pop นะคะ ก็จะเป็นม่วงๆ feel นี้เหมือนกันของ The Face Shop นะคะ ก็คือเซตเดียวกับ Eye Shadow เมื่อกี้ เป็นสี Pink Garden อันนี้มันจะเป็นชมพูที่แบบตุ่นนิดๆ อิดๆ หน่อยๆอะเดี๋ยวมาเทียบสีทุกตัว อันแรกเป็น Clinique Cheek Pop นะคะ แล้วก็ Innisfree แล้วก็ The Face Shop แล้วก็ตามด้วย Eglips ค่ะ เห็นป่าวว่าติดาชอบใช้สี blush ที่เป็นแบบประมาณนี้อ่ะ จะมีช่วงหลังที่เริ่มมาใช้ blush ที่เป็นสีม่วงสำหรับลุคในวันนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราแต่งตามาเป็นโทนชมพูอมม่วงไปแล้วเนาะ ก็จะใช้เป็น 2 ตัวของ Innisfree กับ Eglips ผสมกันนะคะ อยากลองใช้ครีม blush มากเลยทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ติรู้สึกว่าติแต่งหน้าเบาลงมาก แล้วก็ขี้เกียจเซตแป้ง ถ้าใช้ครีม blush น่าจะเหมาะ อันนี้ลงผสมกันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ อยากได้ความม่วงเพิ่มอีกนิดนึง ก็เดี๋ยวจะลง Eglips เดี่ยวๆ ทับนิดนึง ม่วงๆ ใสๆคือแบบเกาหลีมาก สีนี้น่ารักเวอร์ แล้วก็แอบลงปลายจมูกนิดนึงนะคะ ประมาณนี้น่ารัก แต่งเองชมเอง ทุกคนจะโกรธไหมถ้าไฮไลท์กับ contour เป็นตัวที่แบบไม่มีขายแล้วเหมือนกันนะ มันชอบจริงๆอ่ะทุกคนก็เลยแบบขอนิดนึงละกันเนาะ ไฮไลท์ที่ชอบนะคะ จะเป็นของ The Face Shop คอเดิมอีกแล้วที่ collab กับฟลูต้าอันเนี้ยมันเป็นไฮไลท์ที่แบบไฮไลท์แบบนักข่าอะนึกออกปะเม็ดไฮไลท์มันไม่ได้เล็กนะทุกคนแต่ว่าพอปัดแล้วมันได้ feel เบาๆแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ชอบมากๆเลยนะคะเดี๋ยวขอไปหยิบแบบนึงทุกคนอันนี้ก็ เป็น limited อีกเหมือนกันทุกคนอย่าโกรธนะแต่ว่าอันเนี้ยมันมีไซส์ปกติขายด้วยไงทุกคนอีกตัวที่ชอบก็จะเป็นไฮไลท์ใน palette ของ Dior ตัวนี้นะคะอันนี้เป็นคอน่าจะปี 2021 ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่แฟนซื้อให้เป็นของขวัญวันครบรอบ10 ปีนะคะซื้อเมื่อ2 ปีที่แล้ว มันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนไฮไลท์ที่มาใน pan เนี้ยคือมันสวยมากทุกคนมันเป็นไฮไลท์แบบนักขะเหมือนกันอะหน้าดูเงาวาวแต่ดูไม่ออกว่าวาวเพราะอะไรเขาจะมีบอกไซส์จริงที่มีขายแยกด้านหลังตลับอยู่นะคะทุกคนของไฮไลท์เป็นรุ่นเดี๋ยวแปะรูปแยกไว้ให้ละกันเนาะถ้าใครชอบของ Dior ก็ไปตามกันได้เดี๋ยวติ๊ดก็ว่าจะไปซื้อไซส์จริงมาเหมือนกันเพราะว่ามันสวยโอเคเรามาลงไฮไลท์นี้กันต่อเมื่อกี้แวะเมาส์ไงแต่ว่าของ Dior อะไฮไลท์คือจึ้งจริงนะทุกคนเข้าใจเลยอะว่าทำไมเขาถึงทำเซตของขวัญมาพอเราได้เป็นของขวัญแล้วเราได้ลองใช้อะเราก็จะชอบใช่ไหมแล้วเราก็จะหาทางไปซื้อไซส์จริงโอเคลงไฮไลท์เสร็จแล้วนะคะ contour ที่ชอบก็จะเป็นของ Eclipse อีกแล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ไปว่าแบรนด์เขาเพิ่งปิดตัวเสียดายมากเพราะเนี่ยคือ contour ที่ถูกต้องมากทุกคนมันธรรมชาติจนบางทีเราทาเองเราก็งงเองว่าแบบทาหรือยังอะคือมันธรรมชาติเบอร์นั้นเลยอะตรงสันจมูกอย่างเงี้ยพอลงเสร็จอะมันจะมีความอยู่ดีๆจมูกเราก็เล็กลงแบบไม่มีเหตุผลนะทุกคนอยู่ดีๆจมูกก็แบบวึบเล็กลงเลยไว้เดี๋ยวปลายปีแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราลองหาตัวอื่นที่มาเป็นแบบตัวตายตัวแทนเครื่องสำอางฝั่งเกาหลีอ่ะน่าจะมีที่สีใกล้เคียงกับตัวนี้อยู่เหมือนกันอย่างที่เห็นแบบแวบก็จะมี Too Cool for School แล้วก็ของจองแซมุนถ้าจำไม่ผิดนะที่รู้สึกว่าโทนสีจะมีแบบประมาณนี้เหมือนกัน สุดท้ายนะคะในหมวดหมู่ลิปสติกคนดีคนเดิมที่แบบใช้แล้วใช้อยู่ใช้ต่อนะคะ Country and Street Natural Honey Lip เอากลับด้านเป็นตัวนี้นะคะอันนี้ก็คือแบบเป็นลิปมันที่ไม่เหนอะหนะแต่ชุ่มชื้นทาแล้วปากไม่แห้งแล้วก็หอมด้วย ปกติติจะลงตัวนี้ก่อนที่จะแต่งหน้านะคะแล้วพอจะทาลิปก็ค่อยเช็ดน้องออกแต่ว่าอันนี้ก็เราอยากเรียงตามหมวดหมู่แล้วกันเนาะทุกคนจะได้ไม่สับสนส่วนลิปที่ชอบทั้งหมดของครึ่งปีแรกเป็น3ตัวนี้นะคะมีของศรีจันทร์ Aqua Bomb แล้วก็ตัวนี้เป็นของ Hermes ค่ะเดี๋ยวเรามาให้ดูศรีจันทร์ก่อนละกันเนาะมันจะมีความเป็น lip tint ค่ะทุกคนซึ่งอันเนี้ยเธอรู้สึกป่ะว่าแพ็กเกจคล้ายๆแบรนด์อะไร เธอรู้สึกปะสีที่ติชอบนะคะเป็นเบอร์ 04 กับ 08 นะคะในขวดมันดูเข้มนะทุกคนแต่เวลาพอทาจริงๆอ่ะมันจะมีความเป็น feel แบบเบาๆใสๆเบอร์ 04 จะเป็นชมพูแล้วก็สี 08 จะเป็น feel แบบ Nude nude อมส้มนิดนึงนะคะ เป็นสีนูดที่ถูกต้องมากใช้ง่ายมาก แต่ว่าข้อเสียเดียวของตัวนี้เลยนะ คือแพ็กเกจมันเลอะเทอะง่ายมากทุกคนแล้วเคยเอาใส่กระเป๋าไปแล้วแบบหกอะเพราะฉะนั้นถ้าใช้ตัวเนี้ยเวลาพกก็แนะนำให้ใส่กระเป๋าที่แบบพื้นที่น้อย แล้วก็อยู่ทรงแบบที่มั่นใจว่าใส่น้องไปแล้วน้องจะไม่เอียนไม่หกอะทุกคน เพราะไม่งั้นน้องมีสิทธิ์หกพอลงไปอะมันจะมีความ glossy บนปากเรานิดนึง แต่ว่าหลังจากเช็ดความเงาเช็ดความ gloss ออกอะก็จะมีสี stain ติดปากเราประมาณนึงไม่ได้ติดทนมาก อันนี้คือกินข้าวก็หลุดเหมือนกัน ส่วนลิปของ Hermes นะคะ อันนี้คือได้มาเป็นของขวัญตอนที่แบบลาออกจากงานประจำแล้วก็พี่หัวหน้าซื้อให้เป็นของขวัญส่งท้ายอะไรเงี้ยทุกคน อันนี้เป็นสี Rose Apricot นะคะ เบอร์ 14 ปกติอะคือลิปบาล์มมันจะมีความแบบเงาๆหน่อยใช่ไหม แต่อันนี้เป็นลิปบาล์มที่เป็นเนื้อ matte เนี่ยเห็นปะตอนแรกลงไปมันจะไม่เห็นสี แต่ว่าพอทิ้งไว้สักพักนึงอะเขาจะค่อยๆเริ่มเปลี่ยนสี อันนี้มันก็จะเป็นสีแบบชมพูกุหลาบที่มีความอมส้มนิดๆนะคะ ซึ่งสีแบบน่ารักมากทุกคน แล้วก็ใช้ได้ทุกวันเลย อันนี้เป็นลิปที่ติดพกติดกระเป๋าตลอดเลยนะคะ เติมแล้วสีมันดูแบบผู้ดีอะสีมันดูไม่เอะอะไม่ตะโกน อันนี้คือสีปากเดิมของติสนะคะ ติสก็เป็นคนที่ปากค่อนข้างซีด คือพื้นปากไม่มีสีเลย เนี่ยเห็นปะ สีมันมีความแบบลูกคุณหนูอ่ะ คือชอบมาก วันไหนที่ไม่แต่งหน้าหรือว่าแต่งหน้าเบาๆ ก็คือลงเดี่ยวๆได้เลยอ่ะ ก็เลยเป็นลูกรักมาก คิดว่าถ้าใช้หมดอ่ะก็จะซื้ออีก ดีมาก เป็นลิปมันที่แบบใช้แล้วปากก็ไม่ได้ชุ่มชื้นอะไรเลย แต่ว่าสีสวยมากชอบนะคะ หน้าเรามาแบบชมพูทั้งหน้าแล้วเนาะ tint ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ของศรีจันทร์เบอร์ 04 ใช้บ่อยมาก เพราะว่าสีอันใช้ง่าย เนี่ยเห็นเหรอลงไปในปากมันก็จะเป็นแบบนี้ เมมก็คือสวยเลย ตอนนี้ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปจัดผมจัดอะไรก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมาเมาส์ต่อท้ายคลิปค่ะ โอเคค่ะทุกคน นี่ก็เป็น everyday look ที่ติสแต่งบ่อยที่สุดในปีนี้นะคะ ด้วยเครื่องสำอางที่ใช้แล้วชอบที่สุดในครึ่งปีแรกค่ะ เป็น feel เบาๆใสๆ คือจะไม่ได้แต่งหน้าแน่นสายฝอเยอะแบบเมื่อก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามี favorite skincare ต่อจากคลิปนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวฝากรอติดตามกันด้วยนะคะ คือเครื่องสำอางอาจจะมีน้อยนิดนึง เดี๋ยวคิดว่าปลายปีแล้วกันเนาะ จะพยายามหาอะไรใหม่ๆมาลอง แล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆทุกคนดูกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้เนาะ หวังว่าจะพอป้ายยาเพื่อนๆทุกคนได้บ้างกรุบกริบนะคะ อยากให้รีวิวอะไร อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อ่ะ ประมาณนี้สำหรับงานคิ้ว เสียงเป็นอะไรก่อน โอเค ตอนนี้เธอกล้องมันโฟกัสหน้าฉันปะ กล้องโฟกัสไหม กล้องโฟกัสไหม โอเค